กราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับและสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามา DIY เครื่องเชื่อมจุดหรือว่าเป็นเครื่องเชื่อม spot welding กันครับโดยที่เราจะทำแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้ต้นทุนที่ถูกที่สุดครับและสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะครับชิ้นแรกเลยก็จะเป็นแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ห้า แอมป์ หนึ่งก้อนครับและสำหรับอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็จะเป็นรีเลย์ครับรีเลย์ตัวนี้นะครับจะเป็นรีเลย์ขนาด สิบสอง โวลต์ครับแล้วก็สามารถทนกระแสได้สูงสุดถึง สองร้อย แอมป์ครับและถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ผมสั่งซื้อมาจากทางเว็บไซต์ Shopee ครับในราคาตัวละ เก้าสิบห้า บาทครับและในชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นสายไฟคู่ครับเป็นสายไฟคู่สีดำแดงปกตินะครับความยาว หกสิบ เซนติเมตร หนึ่งชิ้นครับแล้วก็จะมีสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับที่มีความยาว สิบ เซนติเมตรครับและวัสดุในชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นสายไฟขนาดใหญ่ครับตัวนี้จะเป็นสายไฟขนาด สิบหก square มิลเลยครับเราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด สอง เส้นนะครับแต่ละเส้นเนี่ยก็มีความยาวที่ ห้าสิบ เซนติเมตรครับแล้วก็จะมีสวิตช์ขนาด สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งตัวนะครับสวิตช์ตัวนี้จะเป็นแบบกดติดปล่อยดับครับเราจะใช้แบบนี้หนึ่งตัวนะครับและต่อมานะครับก็จะเป็นแผ่นบาร์ทองแดงครับที่มีความยาวที่ประมาณ ห้า เซนติเมตรอีกหนึ่งชิ้นครับแล้วเราก็จะใช้เป็นหางปลาขนาดใหญ่นะครับที่สามารถทนกระแสได้ถึง หนึ่งร้อย แอมป์ด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชุดหางปลาต่างๆครับก็จะเป็นชุดที่ต่อกับรีเลย์สองตัวนะครับเป็นชุดที่ต่อเข้ากับสวิตช์อีกสองตัวครับแล้วก็จะเป็นชุดหางปลาที่ต่อเข้ากับแบตเตอรี่อีกสองตัวครับ และสำหรับวิธีในการทำขั้นตอนแรกของเรานะครับให้เพื่อนๆทำการย้ำหางปลาต่างๆของเราเนี่ยเข้ากับสายไฟของเราได้เลยครับ สำหรับขั้นตอนในการย้ำหางปลาผมก็จะย้ำหางปลาขนาดใหญ่เข้ากับสายไฟขนาด สิบหก square มิลเส้นละหนึ่งตัวครับและสำหรับสายไฟคู่สีดำแดงนะครับที่มีความยาว หกสิบ เซนติเมตรเส้นนี้นะครับด้านหนึ่งเนี่ยผมจะทำการย้ำหางปลาขนาดเล็กครับที่จะต่อกับสวิตช์นะครับและส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะย้ำหางปลาอีกแบบหนึ่งครับเส้นนี้นะครับผมจะย้ำหางปลาที่ต่อเข้ากับรีเลย์ครับส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับจะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ครับและสายไฟขนาดความยาว สิบ เซนติเมตรของเรานะครับก็จะเหมือนกันครับด้านหนึ่งจะต่อเข้ากับรีเลย์นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ครับหลังจากที่เราย้ำหางปลาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการต่อวงจรของรีเลย์กันก่อนครับเพื่อทดสอบนะครับว่ารีเลย์ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ สำหรับในการต่อวงจรรีเลย์เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับก็จะมีสายไฟเส้นหนึ่งที่ออกมาจากขั้วลบของแบตเตอรี่ครับมาเข้าสู่สวิตช์นะครับแล้วก็จะมีสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับที่ออกจากสวิตช์มาที่รีเลย์ครับและส่วนขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับเราจะต่อสายไฟมาที่รีเลย์โดยตรงเลยครับและพอเรากดที่สวิตช์นะครับก็จะทำให้ไฟลบเนี่ยวิ่งไปที่รีเลย์ครับทำให้รีเลย์ของเราเนี่ยสามารถเปิดการทำงานได้นั่นเองครับและที่ผมต้องใช้รีเลย์เป็นสะพานไฟแทนสวิตช์นะครับก็เพราะว่าสวิตช์เนี่ยไม่สามารถทนกระแสสูงๆได้ครับแต่ว่ารีเลย์ตัวนี้นะครับสามารถทนกระแสได้ถึง สองร้อย แอมป์ครับและในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำหัวสำหรับในการเชื่อม spot welding กันครับโดยที่เราจะใช้เป็นสายขนาด สิบหก square มิลที่เราได้ย้ำหางปลาเอาไว้แล้วนะครับอีกด้านนึงเนี่ยยังเป็นสายเปลือยๆอยู่แบบนี้นะครับเราจะนำสายตรงนี้เนี่ยมาทำเป็นหัวสำหรับในการเชื่อม spot welding กันครับ สำหรับวิธีในการทำหัวเชื่อม spot welding นะครับสายไฟขนาด สิบหก square mil เนี่ยจะมีสายไฟเส้นเล็กๆอยู่ด้านในทั้งหมด เจ็ด เส้นนะครับผมก็จะตัดออกไปทั้งหมด สาม เส้นครับให้เหลือไว้เพียงแค่ สี่ เส้นแบบนี้ครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการบัดกรีหรือว่าทำการเชื่อมทั้ง สี่ เส้นนี้เข้าด้วยกันในลักษณะแบบนี้นะครับพอเราทำการเชื่อมหรือว่าบัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการเจียส่วนปลายตรงนี้ให้แหลมครับจะได้เหมาะกับการเชื่อม spot welding ของเราครับ และหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือการประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดเข้าด้วยกันครับโดยที่ผมจะใช้เป็นสายไฟขนาด สิบหก square mil หนึ่งเส้นนะครับที่เราได้ย้ำหางปลาแล้วมาต่อเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ครับเท่ากับว่าสายไฟเส้นนี้นะครับจะมีไฟขั้วลบเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาครับและในส่วนของขั้วบวกนะครับผมก็ใช้เป็นรีเลย์เนี่ยเป็นสะพานไฟให้เราครับโดยการต่อเข้ากับบาร์ทองแดงแบบนี้นะครับอีกด้านหนึ่งของรีเลย์เนี่ยก็จะใช้เป็นสายขนาด สิบหก square mil มาต่อเอาไว้อีกทีนึงครับก็ถือว่าเป็นวงจรง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆเองก็สามารถทำได้ครับ หลังจากที่เราประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับก็เพื่อนๆทำการจัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จครับสำหรับการ DIY เครื่องเชื่อม spot welding หรือว่าเครื่องเชื่อมจุดของเราแบบง่ายๆราคาถูกครับเดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานเจ้าเครื่องเชื่อม spot welding ตัวนี้กันดูนะครับว่าใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ และสำหรับในการทดสอบเครื่อง spot welding ตัวนี้นะครับผมก็จะทำการเชื่อมแผ่นนิกเกิลที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะครับก็จะมีความหนาขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรแล้วก็ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรครับเราจะลองทำการเชื่อมไล่ไปตามความหนาเลยนะครับตัวแรกก็จะเริ่มจากขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรกันก่อนครับ สำหรับในการทดสอบกับแผ่นนิกเกิลขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ผมถือว่าแรงไปนิดนึงครับ ทำให้แผ่นนิกเกิลของเราเนี่ยเป็นรูแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าใช้งานไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนความหนาขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรดูบ้างนะครับ สำหรับในการเชื่อมครั้งแรกนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะกดสวิตช์เร็วไปนิดนึงครับ ทำให้เชื่อมไม่ติดนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนมากดสวิตช์ให้นานขึ้นอีกนิดนึงครับ สำหรับในครั้งที่สองนะครับก็ดูเหมือนว่าผมจะกดสวิตช์นานเกินไปครับทำให้แผ่นนิกเกิลเนี่ยเป็นรูครับแล้วก็มีความร้อนที่สะสมมากเลยทีเดียวครับเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมดูอีกทีหนึ่งนะครับ และในการเชื่อมแผ่นนิกเกิลขนาด หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมถือว่าใช้งานได้เลยนะครับแต่ผมคิดว่า skill ในการเชื่อมแบบนี้นะครับผมจะต้องฝึกอีกเยอะเลยครับในการกดสวิตช์ไม่ให้เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปครับเดี๋ยวเรามาลองดูการสาธิตครั้งสุดท้ายกันครับก็จะเป็นแผ่นนิกเกิลขนาด ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรครับเป็นแผ่นนิกเกิลที่หนาที่สุดเท่าที่ผมมีแล้วครับเราจะมาลองเชื่อมกันดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่าครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับในครั้งแรกเนี่ยผมกดสวิตช์เร็วเกินไปครับทำให้เชื่อมไม่ติดครับ แล้วก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับในครั้งที่สองเนี่ยผมกดสวิตช์นานเกินไปครับทำให้แผ่นนิกเกิลของเราเนี่ยเป็นรูนะครับไม่สามารถใช้งานได้ครับแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับต้องออกแรงดึงพอสมควรเลยครับ เรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอนะครับสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเครื่อง spot welding ตัวนี้ใช้งานได้เลยครับแต่คงจะต้องฝึก skill ในการกดสวิตช์กันอีกเยอะเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากดนานเกินไปนะครับก็จะทำให้แผ่นนิกเกิลของเราเนี่ยเป็นรูแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่ากดเร็วเกินไปนะครับก็จะทำให้การเชื่อมแผ่นนิกเกิลของเราเนี่ยไม่ติดกันครับตัวผมเองก็คงจะต้องไปฝึกการใช้งานเจ้าเครื่องนี้อีกเยอะเลยครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่รู้นะครับว่าเครื่องเชื่อม spot welding ตัวนี้เราเก็บเอาไว้ทำอะไรนะครับเจ้าเครื่องเชื่อม spot welding ตัวนี้นะครับเราก็จะเก็บเอาไว้สำหรับในการเชื่อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นั่นเองครับซึ่งในตอนนี้นะครับเครื่องมือช่างไร้สายเนี่ยถือว่ามาแรงมากๆครับและแบตเตอรี่ที่เราใช้กันส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรือว่าเป็นขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นั่นเองครับหากว่าเรามีเครื่องเชื่อม spot welding ตัวนี้นะครับเราก็สามารถจะซ่อมแซมแบตเตอรี่ของเราเองได้นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับสำหรับตัวเราเองแล้วก็ประหยัดงบประมาณของเราได้มากเลยครับและในอนาคตนะครับผมคงจะมีคลิปวิดีโอวิธีการซ่อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหรือว่าแบตเตอรี่ของเครื่องมือช่างไร้สายให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันแน่นอนครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากพลาดนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งกันไว้เลยนะครับและเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like ให้กันด้วยครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ